สวัสดีครับนะครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็ก บ้านนาครับผม วันนี้ฝนตกครับผม ฝนตกกลางคืนครับผม จะพาออกไปชมบรรยากาศครับผม น้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับผม ฝนแรงมาก แฮงคักครับผม ฝนมาแรงมากครับ ดูครับผม น้ำไหลครับผม เป็นทางน้ำตกครับผม ฝนตกแรงมากครับผม ว่าจะออกไปหาจับกบจับเขียดครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับผม ฝนแรงมากเลย น้ำไหลทางครับผม พาออกมาดูกบดูเขียดครับผม ดูครับผม เขียดเยอะครับผม ครับผม ตอนนี้ฝนก็เริ่มบางลงครับผม